สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoBeyond คุณอยู่กับผมบอสวรัตน์เช่นเคยนะครับ ที่นี่เราจะพาทุกท่านครับไปพบกับข้อมูลดีๆ ที่ได้ไปอ่านพบเจอมาพูดคุยแลกเปลี่ยนและเล่าสู่กันฟังครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube กับ Spotify ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับชมรับฟังนะครับ คลิปใหม่ๆก่อนใครที่จะอัปโหลดในทุกวันจันทร์และวันศุกร์ของทุกๆ สัปดาห์ครับ วันนี้ครับเราได้รับบทความดีๆนะครับมาจาก today.com นะครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของความจำของเรานะครับ คุณรู้ไหมครับว่าเมื่อคนเราอายุถึงเลข3นะครับย่างเข้าวัย 30 ปี ความจำของเราเนี่ยมันจะค่อยๆลดน้อยถอยลงนะครับไปเรื่อยๆตามกาลเวลานะครับ มีบ้างไหมครับที่คุณไปจอดรถนะครับที่ที่ทำงานนะครับ วิ่งขึ้นไปทำงาน หรือคุณไปจอดรถที่ห้างสรรพสินค้านะครับ แล้วก็ปรากฏว่าผ่านไปสักพักคุณจำไม่ได้นะครับว่าคุณจอดรถไว้ที่ไหนนะครับ คิดว่าสิ่งนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนนะครับ เนี่ยครับเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะกำลังเริ่มสูญเสียความทรงจำในอนาคตก็เป็นได้นะครับ การสูญเสียความทรงจำเนี่ยครับเขาบอกว่ามันอาจจะมาเร็วกว่าที่เราคิดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คนที่เข้าสู่วัย 30 ปีนะครับ อันนี้เป็นคำพูดของคุณริชาร์ด เรสแต็กนะครับ เขาเป็น clinical professor นะครับ ทางด้านประสาทวิทยานะครับ ที่ The George Washington School of Medicine and Health Science นะครับ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยไม่ค่อยจะกังวลกับอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ เอ๊ะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันหรือเปล่า แค่หลงลืมเล็กๆน้อยๆเองนะครับ เพราะว่านะครับในชีวิตปัจจุบันนี้นะครับเราใช้ชีวิตกันอย่างเร่งรีบนะครับ สังคมคนเมืองถูกต้องไหมครับ มันทำให้เราเนี่ยไม่ได้จดจ่อหรือมีสมาธิกับอะไรอยู่เป็นระยะเวลานาน ก็ทำให้เราก็อาจจะมีหลงๆลืมๆบ้างนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่คุณรู้ไหมครับว่าถ้าคุณถึงขั้นที่ว่าตอนเย็นนะครับ คุณนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ ตอนเช้าเนี่ยคุณมาทำงานยังไงนะครับ คุณนั่งรถมา คุณขึ้น BTS มา หรือว่าคุณขับรถมาเองนะครับ อันนี้นะครับมันจะเริ่มเป็นสัญญาณอันตรายแล้วนะ ที่จะบอกว่าคุณหรือว่าคนรอบข้างของคุณที่มีอาการต่างๆเหล่านี้ครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องของความจำในอนาคตก็เป็นได้นะครับ วันนี้เราก็เลยมีเทคนิคดีๆ มาแนะนำกันนะครับทำให้พวกเราเนี่ยได้บริหารสมองในทุกๆวันวันละนิดวันละหน่อยนะครับ เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากเลยนะครับทำให้เราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องความจำกันในอนาคตนะครับ อันดับแรกนะครับเขาแนะนำให้คุณอ่านหนังสือนิยายนะครับหรือว่าทำอาหารตามขั้นตอนตามสูตรตำรับนะครับเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยครับมันจะทำให้ working memory นะครับหรือว่าความจำเพื่อใช้งานของคุณเนี่ยพยายามที่ต้องหยิบชิ้นส่วนของข้อมูลต่างๆมาประติดประต่อกันนะครับแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยได้ออกกำลังสมองอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งการทำแบบนี้นะครับเช่นเรื่องของการอ่านนิยายนะครับหลักการมันก็คือมันจะทำให้คุณเนี่ยจะต้องอ่านตั้งแต่ต้นไปจนจบเลยนะครับรวมถึงคุณก็จะต้องพยายามที่จะจดจำนะครับ character ชื่อของคนต่างๆที่อยู่ในเรื่องนะครับเพื่อให้มันสนุกสนานถูกไหมครับ มันก็เลยเป็นหลักการนะครับที่ทำให้คุณเนี่ย ได้ใช้สมองมากยิ่งขึ้นนะครับเช่นเดียวกันนะครับกับการทำอาหารนะครับทำตาม recipe เนี่ยครับมันทำให้คุณเนี่ยจะต้องคอยคิดอยู่เสมอว่าเอ๊ะคุณจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะขั้นตอนแรกคุณจะต้องทำอะไรนะครับขั้นตอนถัดมาคุณจะต้องรีบทำอะไรนะครับ ก็จะเป็นการทำให้นะครับสมองของคุณนะครับได้ทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยครับ อันดับที่2นะครับเขาก็บอกว่าคุณควรที่จะต้องเล่นเกมด้วยครับเพราะว่าการเล่นเกมนะครับอย่างเช่นหมากรุกนะครับเล่น crossword หรือว่าเล่นซูโดกุนะครับมันจะทำให้สมองของคุณได้ work out อยู่ทุกๆวันเลยครับเขาก็แนะนำเกมที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าเขาให้คุณเล่นเกมนึกชื่อนะครับของประธานาธิบดีนะครับคุณก็อาจจะนึกได้แค่คนปัจจุบันนะครับหรือว่าคนก่อนหน้านี้ไปอีกหนึ่งคนใช่ไหมครับ เขาก็เลยแนะนำว่าลองไป list รายชื่อของประธานาธิบดีมาทุกๆคนดูสินะครับแล้วก็ลอง พยายาม rearrange นะครับจัดระเบียบข้อมูลในหัวสมองคุณใหม่นะครับเช่นคุณอาจจะบอกว่าประธานาธิบดีคนนี้อยู่พรรคไหนนะครับหรือว่าอาจจะลองเอาชื่อของประธานาธิบดีนะครับมาเรียงตามลำดับอักษรนะครับพยายามที่จะสลับนะครับจัดเปลี่ยนข้อมูลในสมองของคุณใหม่นะครับมันจะทำให้คุณได้ออกกำลังสมองในทุกๆวันเลยครับ อันดับที่3นะครับให้พยายามจดจำสิ่งต่างๆเป็นรูปภาพนะครับมาจากหลักการพื้นฐานง่ายๆนะครับว่าสมองของเรานะครับคิดว่ารูปภาพหรือการมองเห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานมากกว่าการเขียนหรือการอ่านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจดจำสิ่งต่างๆเป็นแบบรูปภาพได้นะครับจะทำให้เราจำได้ง่ายและจำได้มากยิ่งขึ้นตัวอย่างของการเปลี่ยนการจดจำเป็นรูปภาพนะครับเช่นถ้าเราจะจดจำคนคนหนึ่งที่ชื่อคิงแล้วเขามีอาชีพเป็นคุณหมอใช่ไหมครับเราก็อาจพยายามนะครับสร้างภาพในหัวของเรานะครับเป็นคนคนหนึ่งที่ใส่ชุดคลุมสีขาวๆนะครับแล้วก็มีหูฟังคุณหมอที่ห้อยคออยู่นะครับแล้วก็พยายามนึกว่าเอ๊ะชื่อคิงมันคล้ายกับอะไรนะคิงแปลว่าพระราชาเพราะฉะนั้นคนชุดขาวมีหูฟังเนี่ยเขาอาจจะต้องสวมนะครับมงกุฎอยู่ด้วยก็ได้นะครับนี่ก็เป็นการวาดภาพในสมองของเรานั่นเองนะครับทำให้เราจดจำได้ง่ายและนานมากยิ่งขึ้นนะครับ อันดับที่4นะครับเขาก็พูดถึงเรื่องของการได้ยินและการมองเห็นนะครับ เขาบอกว่าปัญหาของการได้ยินและการมองเห็นเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่โรคของการสูญเสียความทรงจำในอนาคต คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าเวลาคุณได้ยินอะไรที่ไม่ค่อยชัด ฟังอะไรไม่ค่อยถนัด คุณจะจดจำสิ่งนั้นไม่ค่อยได้ครับ ใช่แล้วล่ะครับ นี่ก็เป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกว่า ถ้าคุณเริ่มมีการมองเห็นหรือการได้ยินที่ไม่ปกติ หรือว่าคนรอบตัวคุณมีปัญหาเหล่านี้นะครับ ก็จะต้องรีบไปหาคุณหมอ หรือรีบหาวิธีแก้ไขนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อความจำในอนาคตของคุณได้นะครับ อันดับที่5นะครับเป็นการงีบนะครับ ที่บทความนี้แนะนำมานะครับ เขาบอกว่าการงีบเนี่ยเป็นการรวบรวมความจำนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณจะต้องเรียนหนังสือนะครับ หรือว่าตอนบ่ายคุณมี present งานนะครับ หาเวลางีบสักเล็กน้อยนะครับ ให้สมองคุณได้มีเวลาพักแล้วก็รวบรวมความทรงจำต่างๆนะครับ ก็จะทำให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยเขาก็แนะนำนะครับว่าอาจจะงีบสัก 20 นาทีนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ แต่ก็จะต้องไม่กระทบกับการทำงานด้วยนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการระมัดระวังการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ อย่าให้มากเกินไปนะครับ เพราะว่าแน่นอนนะครับว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นตัว killer of brain cells นะครับ จะทำให้เซลล์สมองของคุณนะครับ มันลดน้อยถอยลงไปนะครับ ตามกาลเวลานะครับ ความจำคุณอาจจะแย่ลงในระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นดื่มน้อยๆก็จะดีนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่เรานำมาฝากกันนะครับ เกี่ยวกับการเพิ่มความจำนะครับ เป็นสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆเลยในทุกๆวันนะครับ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อให้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่นำมาแบ่งปันและเล่าสู่กันฟังในทุกๆ ครั้งนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ